หม่ำนมอ่ะ ฮะ หม่ำนมเสร็จแล้วเหรอ ฮะ ให้เอาสลิงป้อน นมเหรอลูก ต้องพันไว้แบบนี้ใช่ไหม ถึงไม่ซนใช่ไหม ใช่ไหมลูก หม่ำนม อร่อยไหม อร่อยไหมลูก ดูสิเนี่ย ใช้ผ้าพันไว้เนี่ย ตัวน้อยเดียว เท่ากับมือแม่เลยเนี่ย ฮะ อร่อยไหมลูก อร่อยมากเลยเหรอ หม่ำนมอร่อยมากเลยเหรอลูก ทำปากสิเนี่ย ทำปากสิ ให้ดูดขวดก็ไม่ดูดใช่ไหม กินกับสลิงเอาอ่ะลูก ดูดขวดก็ไม่ดูด ตุ๊กตาล้มลุกของแม่ ฮะ ตุ๊กตาน้อย อยู่ทำปากสิเนี่ยลูก อิ่มไหมยัง อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วใช่ไหมลูก มัมมัมนมอิ่มแล้วใช่ไหมลูก ตุ๊กตาล้มลุกของแม่ <laughs> พันตัวป้อนนมนะคะ ป้อนด้วยสลิง เนี่ยค่ะ แล้วก็ให้ดูดขวดเขาก็ไม่ยอมดูด เขากินกับสลิง <laughs> ดูท่าสิเนี่ย น่าเอ็นดูมากเลย ตึ้ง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  เด็กน้อย เวลาคุยกับลูกก็มีเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามอย่างนี้แหละเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก มีใครบ้างที่จะไม่คุยเสียงหนึ่งเสียงสองใช่ไหม ใช่ไหมครับ <laughs> ใช่ไหมครับลูก มัมมัมนมเสร็จแล้วใช่ไหม จะนอนได้หรือยัง เพิ่งตื่นแม่ก็เลยป้อนนมนะคะ เที่ยงคืนกว่าๆเขานอนยาวเลยนะคะนอนยาวเลย แล้วแม่ก็ป้อนนมเขา หนึ่งสลิง เต็มๆเลยกินอิ่มแล้ว <laughs> ใส่ขวดให้เนี่ยค่ะขวด นี้ก็ไม่ดูด <laughs> เอ้ยตุ๊กตาล้มลุกของแม่ ตุ๊กตาน้อย ดูท่าสินะลูก น่าเอ็นดูมากๆเลย เออ มันเก่งนะลูกนะ นิ่งเลย เอาผ้าออกแล้ว <laughs> เอาผ้าออกแล้ว ดมใหญ่ ผ้าพี่ก็สวย <laughs> ดมกลิ่นพี่ก็สวย เอิด <laughs> นี่ไง เอ้ย น่ารักมากมาย แต่งตัวก่อน กินนมเสร็จแล้ว